Give it to me like.
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับแอดมินจินอีกแล้วนะคะ มื้อนี้แอดมินจินมีรถมานำเสนอนะคะ เป็น บี เอ็ม สามหนึ่งแปด ไอ สองจุดศูนย์ AT ปี สองพันแปด รถสวยค่ะ เป็นยางไหมนะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ เป็นยางโตไหมเลยค่ะ รถสภาพสวยค่ะ มีเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปเบื้องภายในรถกันเลยนะคะ มาเบื้องภายในรถกันเลยนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหน้าไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มีปุ่มสตาร์ทนำนะคะ ปุ่มสตาร์ทมือค่ะ แล้วก็ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นค่ะ ภายในสวยนะคะ งามค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ ทางในเป็นโทนสีดำเทาค่ะ สวยค่ะ มาเบิ่งภายในเครื่องรถกันเลยนะคะ รถเป็นเครื่องยังไม่เลยค่ะ เป็นรถรถเฮียนะคะคันนี้เฮียรักษาอย่างดีเลยค่ะ แกขายเองนะคะ รถใช้งานเองเลยค่ะบ่เคยซนบ่เคยจมน้ำบ่เคยเฮ็ดอีหยังกับเครื่องเลยค่ะบ่เคยมีการซนหรืออีหยังเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ บี เอ็ม สามหนึ่งแปด ไอ สองจุดศูนย์ AT ปี สองพันแปด สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเพียง หกสิบ งวดนะคะ งวดละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ แล้วยังมีโปรโมชั่นนะคะ แถมฟรีประกันภัยค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะคะ แล้วก็มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็มีอบโอโซนรถนะคะฆ่าเชื้อโรคในรถน้ำแห่น้ำค่ะ แล้วก็ยังมีเอ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีน้ำค่ะ ของเขายังแถมป้ายทะเบียนน้ำนะคะ ป้ายทะเบียนสวยค่ะ แถมป้ายทะเบียนสวยไปพร้อมกับรถเลยนะคะสำหรับผู้ใดนะคะสนใจนะคะ อยากมาเบิ่งรถเฮานะคะ รถเฮาสิอยู่เต้นเอ่อรถบ้านสมชายนะคะ เขามาซอยไปรษณีย์นะคะ ประมาณ สองกิโลเต็นท์เฮาสิอยู่ทางขวามือนะคะสำหรับผู้ใดสนใจรถนะคะ อยากติดต่อนะคะ เบอร์เจนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เบอร์เจนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง เบอร์เฮียสมชายนะคะสำหรับมื้อนี้แอดมินจินขอจบการรีวิวรถ บี เอ็ม คันนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ